สูงครับ ในลำดับต่อจากนี้ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านจะได้เข้าสู่บรรยากาศความตื่นเต้นเร้าใจ หวาดเสียวกับเกมการแข่งขัน ที่ไม่เคยที่มีที่ไหนมาก่อน ท่านจะได้พบกับ ความร้อนแรงของเปลวเพลิงที่โหมห้าวกระหน่ำและแผ่กระจายรังสีความร้อนทำให้ท่านแสบผิวกาย จะมีความรู้สึก ร้อนๆหนาวๆและขอแจ้งไปยังท่านที่เป็น โรคประจำตัวนะครับ โรคปอดแหก ใจเสาะ ตาขาวและอุจจาระขึ้นสมองนะครับขอให้ท่านติดต่อไปทางทีมพยาบาลของเรานะครับเพื่อจะได้ดูแลท่านอย่างใกล้ชิดไว้ล่วงหน้าด้วย และขอให้นักผจญเพลิงทุกท่าน อย่าประมาทคำนึงถึงความปลอดภัยและ
นายเป็นเปล่า
ทีมงาน
โรคตา
ขอให้โชคดีและปลอดภัยสวัสดีครับ
โรคปอดมีป่ะพี่นายอะ พี่นายเป็นเปล่าโรคปอดอะ
ครับขอบคุณพี่วิเชษฐ์นะครับ ต่อไปจะเป็นการจัดฉลากนะครับ เพื่อ
เป็นนะครับโบม
ทำการแข่งขันนะครับ โดยทางคณะกรรมการ ครับรวมพลกันที่กองอำนวยการนะครับ โดยทางคณะกรรมการเราจะให้ทุกทีมจับฉลาก